全部まとめてぶっ壊してやるっての。あたしのジ・エクスプロードでね。
Level ไฟว์ Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละคร ตัวอ่าก็ไม่ใช่ใหม่นะ มันเป็นตัวละคร rerun ที่ตู้มันเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวาน ก็จะเป็นควินซี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือน้องแบมบิแอสตานั่นเอง ตัวละครตัวนี้มีความสามารถยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ แบมบิแอสตานะครับเป็นตัวละครประเภทควินซี่แล้วก็สแตนริกเตอร์ เป็นตัวละครสีฟ้านะครับ ตัวละคร หก ดาวที่เลเวล สองร้อย เนี่ย ค่า status เขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เป็นเลือดเนาะ พลังโจมตี หกร้อยสี่สิบสอง พลังป้องกัน สามร้อยห้าสิบแปด critical สามร้อยห้าสิบสาม แล้วก็พลังวิญญาณสูงถึง แปดร้อยสอง กันเลยทีเดียว มี Killer เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับ แล้วก็ลิงก์ก็จะเป็นลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ skill cooldown ไวขึ้นนั่นเอง ส่วน ability ของเขาเนี่ยก็จะมีโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่าไม้ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill เพิ่ม double hit สถานะผิดปกติบวก สอง วินาที เพิ่มความเสียหายเมื่อศัตรูโดนสถานะไฟไหม้อยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าวิตาบวกอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครสาย skill อย่างรุนแรงแล้วก็มีวงกว้างมากนะครับ เนื่องจากเขามีการเพิ่มความเสียหาย skill มาให้ใน ability ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง double hit ด้วย นอกจากนี้ยังทำให้ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากศัตรูติดสถานะไฟไหม้เนี่ย ก็จะได้รับ damage สูงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูของสวมใส่และลิงก์ตัวละครของตัวนี้บ้างนะครับ ว่าผมเลือกใส่เป็นอะไรบ้างเนาะ ของสวมใส่เนี่ยก็ยังคงเป็นการเพิ่มพลังวิญญาณให้เยอะเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นยาชูกำลังที่เพิ่มพลังวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟรองเป็นพลังวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่สองก็จะเป็น สร้อยคอของควินซี่แล้วก็แซนวิกเตอร์นะครับ จะทำให้ skill แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออฟรองก็จะเป็น All Status สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของที่ดีที่สุดสำหรับสาย skill ของควินซี่นะครับ ก็จะเพิ่มพลังวิญญาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ All Status อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในออฟที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าพลังวิญญาณรวมจากของที่ใส่ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมันสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวก็จะบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เลยนะครับสำหรับพลังวิญญาณ ต่อมาลิงก์ตัวละครก็ยังคงเป็นการใส่ลด cooldown หรือไม่ก็จะทำให้ skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีแบบไหน ช่องแรกผมจะใส่ไอเซนที่เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อพลังชีวิตเต็ม ออฟรองเป็น skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนช่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดด้วยการตายแล้วเกิดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้ skill เร็วขึ้น แล้วก็ skill แรงขึ้นเท่าที่จะทำได้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบ skill แล้วก็การโจมตีปกติรวมไปถึงท่าไม้ตายของแบมบิแอสตากันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรูปแบบ skill ของน้องเนาะ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกติของแบมบิแอสตาก่อนนะครับ ซึ่งการโจมตีของเขาเนี่ยหนึ่ง combo ก็จะเป็น สี่ ครั้งเหมือนเดิมนะครับจำนวนฮิตสูงสุด สี่ ฮิต ความเสียหายจะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะไฟไหม้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่โจมตีปกติดูไกลมากแล้วก็กว้างในระดับหนึ่งด้วยเลยเนาะ ถัดมาก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหาย เอ โอ อี ด้านหน้านะครับ ออกไปเหมือนคล้ายๆรูปพัด แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกลมบริเวณด้านหน้า cooldown แปด วินาทีนะครับ โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะไฟไหม้ สี่ วินาที จำนวนฮิตสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ฮิตกันเลยทีเดียว อ่ะ จะเป็นการกระจายความเสียหายไปด้านหน้านะครับ แล้วก็จะระเบิดความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่กระจายความเสียหายเนี่ยจำนวนฮิตจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ฮิต แล้วก็ตอนที่ระเบิดเนี่ยจะเพิ่มอีก สอง ฮิตเป็นทั้งหมด ยี่สิบหก เนาะ skill นี้ก็จะ ยี่สิบหก ฮิตเลย ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับจำนวน hit skill นี้เนี่ย ถัดมา skill ที่สองนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหาย เอ โอ อี ด้านหน้าเหมือน skill หนึ่งเลย แต่แค่ว่าความกว้างมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงรอบๆบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านล่างตัวละครด้วยนะครับ จะเป็นวงกว้างไปด้านหน้า แต่ด้านหลังเนี่ยจะไม่โดนความเสียหายเนาะ อาจจะโดนด้วยนิดหน่อยนะครับ skill นี้ cooldown อยู่ที่ สิบหก วินาที โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะไฟไหม้นะครับ สี่ วินาที แล้วก็จำนวนฮิตสูงสุดจะอยู่ที่ หก ฮิตนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น skill ที่สามนะครับ เป็น skill ที่ดีมากๆอีก skill หนึ่งเลย นั่นก็คือการสร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอ ต้องบอกว่าเลยหน้าจอไปเลยด้วยซ้ำนะครับ cooldown จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วินาที โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะไฟไหม้ สี่ วินาทีนะครับจำนวนฮิตสูงสุดถึง แปด ฮิตกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ skill ที่สามของเขา ใช้เคลียร์มอนได้ดีมากๆเลยสำหรับ skill นี้เนาะสุดท้ายก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหาย สี่ ฮิต โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดสถานะไฟไหม้ เจ็ด วินาที
全部まとめてぶっ壊
อ่า ความเสียหายของ skill เนี่ยจะเป็นความเสียหายระยะใกล้เนาะไม่เหมือน skill หนึ่ง สอง สาม skill หนึ่ง สอง สามจะเป็นความเสียหายระยะไกลนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าไกลมากไปจนถึงสามแยกที่มอนอยู่ด้านหน้าตรงนู้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบ gameplay กันชัดๆกันเลยดีกว่านะครับว่าแบมบิแอตตาเนี่ยสามารถใช้ในการลง dungeon ได้ดีอย่างที่ใครๆเขาบอกกันจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับ dungeon น้ำหอมเจ้าเดียวเจ้าเดิม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า สัปดาห์นี้เอง killer เขาก็ตรงน้ำหอมของเขาด้วยนะครับก็จะมียมทูตปะปนกับอารันคา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหน ถือว่าเอ่อแรงมากๆเลยนะอันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ของที่มันบวกตีมอนมุดดินมานะครับ ก็อาจจะ เคลียร์มอนมุดดินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เรื่องความแรงของ skill เนี่ยถือว่ารุนแรงมากแล้วก็ รัวมากๆเลยนะแถมกว้างมากด้วย อ่าเป็นไงล่ะสำหรับ skill นะครับของน้อง แป๊บๆก็เข้ามาสู่ phase ที่สองละ อืมเคลียร์ได้ไวจริงๆเลย อ่ะถือว่าประทับใจสำหรับการอ่านชิบหายไม่ทันได้มอง ระหว่างที่พูดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยแหละ สำหรับ Level five ไม่ค่อยจะดูมอน นี่เห็นไหม skill สามเนี่ยคือดีอะ ถ้าฮิตแรกมันทำให้มอนในกลุ่มแรกตายเนี่ยในฮิตหลังๆนี้จะทำให้โดนในกลุ่มที่สองได้ง่ายๆอีกด้วยเนาะ เออ เก็บเลือดมานิดหน่อยแต่กี้เลือดไม่ทันเต็มเสียดายนะครับทำให้คุณสมบัติของไอเซนนั้นมัน ไม่ดีเท่าไหร่ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย อันนี้คือลั่นเฉยๆนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ดูไปแล้วกันความแรงของถ้าไม่ตายเนี่ย ถือว่าเคลียร์มอนในฉากได้ดีในระดับ หนึ่งเลยทีเดียวสำหรับใครลงน้ำหอมที่เป็นลงแบบ co-op นะครับถ้าไม่ตายก็ไม่ต้องกักนะ เจอตรงไหนที่จำได้ว่ามอนมันเกิดเยอะๆแล้วก็เกิดที่เดียวกันเยอะๆเนี่ยก็กดใช้ไปเลย จะทำให้เราเคลียร์มอนในแต่ละ wave เนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ อืม อันนี้ก็จะถึง phase สุดท้ายละก่อนที่จะเข้าห้องบอส ตรงนี้เองมอนก็เกิดเยอะนะจริงๆเรามาถ้าไม่ตายมาใช้ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะมอนจะเกิดตรงนี้กันสามกลุ่มเลย ซึ่งมันอยู่ใกล้กันมากทำให้เรานั้น เคลียร์มอนได้เร็วกว่าหากเอามาใช้ถ้าไม่ตายตรงนี้นะ ตอนนี้เลือดก็เต็มละ มาถึงห้องบอสกันแล้ว ลืม skill สามเก็บกล่องไปก่อนสักทีหนึ่งแล้วก็ดูความแรงท่าไม้ตายกันดีกว่า ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนฮิตหนึ่งของท่าไม้ตายของน้องเนี่ยแรงถึง สองหมื่นสองพัน เลยนะครับขนาดไม่ได้ใส่เชิงยิงไกลนะ
負けるわけないじゃ
ถ้าใส่เทนชินไตเนี่ยก็ จะทำให้แรงขึ้นกว่านี้อีก เรามาสรุปความสามารถของน้องแบมบิแอสตากันโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับ ถือว่า สวย โอเค น้องสวยนะครับ น้องน่ารัก น้องผมยาวด้วย มีปีกผมสีดำ แล้วก็มีมงกุฎห้าแฉกอยู่ด้านบน อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่เนาะ แต่ส่วนตัวคือสวยครับ ต่อมา น้องเป็นตัวละครควินซี่แล้วก็สแตนนิเตอร์ ซึ่งตัวละครประเภทควินซี่แล้วก็สแตนนิเตอร์เนี่ยมันมีน้อยมากนะในเกม ที่เป็นสแตนนิเตอร์ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาแค่หกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตู้ คิวแกรมนะครับ หรือตู้นี้เองก็ตามเนาะ ถัดมานะครับเรื่อง skill ของน้องเนี่ยรวมไปถึง ability ด้วยโดยรวมคือดีหมดทุกอย่างเลย ถ้าให้เต็มสิบจะให้เก้า เก้าคะแนน เก้าจุดห้า เลยด้วยซ้ำนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มสิบไม่สุดเท่าตัวห้าปี แต่ตัวเนี้ยถือว่าดีดีงามใช้ง่ายใช้คล่อง skill รวดเร็วนะครับ skill เคลียร์มอนได้เร็ว ส่วนข้อเสียของน้องเหรอมีอะไรบ้าง เท่าที่มองดูก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เพราะว่าน้องเองเป็นสาย skill เนี่ยต่อให้ไม่มียกเลิกการ์ดมันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว skill วื้มทีเดียวการ์ดแตกจบมอนตายอยู่ดีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ใครได้มาก็ ปั้นไปเลย ดี ถือว่าดี Level five ให้เต็ม เก้าเต็มสิบนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวละครตัวหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นการรีวิวตัวละครหน้าตู้สองตัวที่เหลือนะ เพราะว่าเปิดได้มาครบเลยทั้งสามตัว ไว้รอดูกันในรีวิวตัวต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน